ผมก็ติดตามพี่มานานหลายปีอยากจะแดนกับพี่สิได้บ่สิได้บ่
ผู้สาวละหานาดีส่งเสียงนะ
ที่มานานหลายปีอยากจะแดนกับพี่สิได้บ่สิได้บ่
เอาสอยแน่สอยแน่ ใช่ใช่พี่น้องฟังสอยเอาฟังสอย พันมาต้องแต่ เป็นความ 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 เป็นความยังบ่บินไปแล้วพุ่นนะ
โอ้ย
ผมก็ได้สอยเอา
ตบมือสดๆกับพี่น้องให้กับหัวหน้าผู้นำทีมสาวน้อยลำเพลินโชว์
เป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องม่วนบ่ครับ เป็นตาจ้างบ่ โอ้ยก่อนอื่นขออนุญาตรายงานโตจากหน่อยกันแล้วกันครับสวัสดีครับผมวัดศิวดลสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ปีนี้มาสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์เป็นฤดูกาลแรกเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้น้ำพ่อแม่พี่น้องน้ำแน่ นะครับ หมอลำน้องใหม่ ถือว่าเป็นน้องใหม่กันแล้วกันครับเพิ่งตั้งได้2 ปีเนาะพี่น้องเนาะปีนี้ก็มาหลายผู้หลายคนว่าสิเป็นพระเอกนัทสุรศักดิ์นะครับลูกไส้มานะมุนีพากันมาสร้างความมวลความเสื่อนแต่จังไดก็ DNA ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าพี่น้อง ราคาจ้างเริ่มต้นที่ 290,000 บาทเท่านั้นนะครับมื้อนี้ต้องขอบคุณอีพ่ออีแม่เอ่ยอายสุขุสุขคนนำที่ใหม่แรงเชียร์แรงใจในมื้อนี้เต็มสนามอายะ ปีนี้นะครับต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ขออนุญาตบอกจำหน่อยในเด้อนะครับ ขอบคุณโอกาสจากบอสโจ จากเฮียหน่อยจากซอนุชด้วยนะครับ ที่ให้บักลาวันนี้ได้มีโอกาส รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าผู้นำทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้เฮ็ดหลายอย่างพี่น้องบ่มีแทบบ่มีเวลาได้พักแต่ว่ากระสูเต็มที่เอาศักยภาพของเจ้าของออกมาใส่นะครับบ่ว่าสิเป็น สคริปต์เพลงแน่บ่ดีก็อย่าเฝ้าตีลาเด้อนะครับ <laughs> เพราะว่าสิเป็นชุดแน่นะครับเพราะว่าสิเป็นโชว์แน่สอนเต้นเองพร้อมเอามันสุอันผลละเนาะพี่น้องเนาะ ดีบ่ดีก็อย่าเฝ้าตีเด้อตีได้อยู่แต่ว่าอย่าตีหลายๆนะครับ ปีนี้น้องๆแดนเซอร์เรา มีจำกัดอีหลีนะครับหมอลำหลายวงเปิดเขาเอิ้นหยังก่อน
เปิดพร้อมกัน
เปิดวงกันหลาย
ครับผม
ๆ คณะนะครับแดนเซอร์เขาเลยหาหลายหายากจักหน่อยจังใดก็ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้นำออมจิตออมใจนำแดงกันแล้วกันครับ290,000
เนี่ยครับ
บาท พี่เอกนัท เป็นจังไดน้องมาอยู่น้ำกันปีนี้เฮา
เป็นจังในมือ <laughs> ต้องบอกว่าปีนี้คือส่วนตัวผมนะครับผมนัทสุรศักดิ์เต็มที่มากๆกับองค์กรกับสาวน้อยลำเพลินโชว์จากบ่เคยเต้นนะครับ ผมไม่เคยเต้นมาก่อนนะครับผมจนได้มาเต้นไหนเพราะว่าอย่างที่พี่วัดบอกคือแดนเซอร์มันบ่พอเนาะไอ้เนาะ
แมนครับ อัน หลาย ๆ คนเห็นในโซเชียลว่าศิวดลมีน้ำตาหลาย ๆ เทื่อนั่นคือ มันสู้มาจากแบบ ให้เบาซะเนาะพี่น้องเนาะแดนเซอร์สามคน อีหลีพี่น้องตอนนี้เฮาเนาะเต็มที่กับมันอีหลีครับ อยากให้ผลงานออกมาหลาย ๆ ดีๆกันแล้วกันกับต้องขอบคุณแม่ๆนำเด้อขอบคุณพี่ๆนะครับสุขสุขคนนำที่ซอยพักดันสาวน้อยลำเพลินโชว์ในปีนี้กันแล้วกันครับ เอาบ่อยากบอกหลายใหญ่ห้างอยากมอบความสุขให้พี่น้อง อีกจำหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับ ขอบคุณน้องไส้นำแดงกันแล้วกันครับ ขอบคุณผลงานออนซอน
ขอส่งมอบความสุขต่อที่หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานหมอบผลงานเพลงสาสาลงแต่ใจเป็นพี่น้องนะครับผม
ครับ ขอบคุณนำอีกกันแล้วกันครับขอบคุณทีมงานออนซอนอีสานนำเด้อขอบคุณพี่พึ่งนะครับ เอาเพลงนี้มอบผู้บ่าวผู้สาวบ้านเฮา ขอเสียงคนอกหักแน่ สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยา เริ่มต้นกันด้วย ความหวัง แต่ก็พังเสียความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้โยน ดิน น้ำตากะล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยปลอบเฮา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ด้วยความมึน เมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่ สวง แยกระหว่างทางกับอ้ายสา ให้คนข้างหน้า เพิ่นเป็นคนโค ไปโลดจะลาบ่ต้องห่วง ไปอย่างพวงกับคนที่เสีย มาส่งเจ้าไว้ ลีลา ลายฟ้า ให้เขา มายา บ่เคียดผมจอมยา ระหว่างทางอ้ายมีความสุขไม่หลาย ที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน คนเพียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพา น้องยา ฟังเขาเขาก็หา ขอเสียงดังๆ สักบาทเนี่ย เนี่ย ขอแจ้งแล้วกัน ทางนี้เป็นไฟแน่นอนดีเนาะ พร้อมกันครับ มา มาส่งเจ้าไว้ สำนีลา ลายฟ้า ให้เขา พา ยา บ่เคียดมาคงมาจองยา ระหว่างทาง ยมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น ให้เคยเป็นคนอยู่เคียงข้างใจ หลายฟ้าที่ฝากเอาไว้ คงบ่แม่นอาย มา ดอกยา มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนางสมหวังที่ปลาย ฟ้า ขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือรางวัลน้ำใจที่มอบให้น้ำกันแล้วกันครับเอาเดี๋ยวพอกันใหม่กับหลานในช่วงเล่าไปเรื่องกันแล้วกันครับขอบคุณครับ
ผลิตภัณฑ์ผงสวยกรีนไบโอร่วมกับภาพยนตร์ไทยอ้อสองส่งมอบความสุขต่อที่พระเอกหนุ่มนิสัยดีฮอตดี้ทวีศักดิ์ลำเพลินโชว์